ในเมื่อจิตใจมาอยู่กับพุทโธเพียงจุดเดียว นานๆเข้าจิตก็จะเกิดมีความสงบ การที่จิตท่องพุทโธเองมีสติสัมปชัญญะรู้เองโดยอัตโนมัติ ผู้ภาวนาได้องค์ฌานที่หนึ่งกับองค์ฌานที่สองไว้เป็นผลแล้วคือวิตกกับวิจาร ในเมื่อจิตมีวิตกวิจารปีติและความสุขจะไม่เกิดขึ้นย่อมเป็นไปไม่ได้ เมื่อปีติและสุขเกิดขึ้นความสงบจิตซึ่งเรียกว่าสมาธิย่อมเกิดขึ้น มันจะมีผลสืบเนื่องกันไปเป็นลำดับจากนี้ แต่ในบางครั้งบางขณะ ถ้าหากว่าท่านท่องคาถาพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ถ้าจิตของท่านทิ้งพุทโธพับไปคิดถึงอย่างอื่น ส่วนมากเราจะได้ยินว่าเมื่อจิตทิ้งพุทโธแล้วให้เอากลับมาหาพุทโธอีก ทีนี้อาตมาจะขอแนะนำวิธีแปลกๆซึ่งอาจจะแปลกสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยทดสอบ แต่สำหรับอาตมาเองหรือครูบาอาจารย์อื่นๆที่ท่านทดสอบมาแล้วก็ไม่เห็นเป็นของแปลก เมื่อเราท่องคาถาบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ถ้าจิตจะอยู่กับพุทโธก็ปล่อยเขาอยู่เรื่อยไป ถ้าเขาไม่อยู่เขาทิ้งพุทโธเสียไปคิดถึงอย่างอื่นก็ปล่อยให้เขาคิดไปแต่เราทำสติตามรู้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่จิตของเราจะไปคิดถึงนั้นก็ไม่มีอื่นนอกจากเรื่อง การงานที่เราทำอยู่อันเป็นเรื่องของชีวิตประจำวัน ถ้าใครเป็นนักทำบัญชีพอจิตทิ้งพุทโธแล้วมันจะไปนึกถึงเรื่องบัญชี ใครเป็นนักวิชาการใดๆก็ตามเมื่อจิตทิ้งพุทโธแล้วมันจะไปนึกถึงวิชาการนั้นๆถ้ามันนึกถึงอะไรก็ปล่อยให้มันคิดไป แล้วทำสติตามรู้ไปเรื่อยๆ เมื่อสติสัมปชัญญะตัวนี้ตามทันความคิดเมื่อไหร่ เราจะรู้สึกว่าภายในจิตของเรานี่มันแยกกันเป็นสองมิติ มิติหนึ่งคือความคิดคิดไม่หยุด อีกมิติหนึ่งตัวสติจะตามรู้อยู่ไม่หยุดเหมือนกัน ความคิดยิ่งเร็วขึ้นสติยิ่งแจ่มใสขึ้น ลองผลสุดท้าย มันก็จะเกิดมีปีติมีความสุขและสงบเป็นสมาธิได้เช่นเดียวกันกับบริกรรมภาวนาอย่างอื่น อันนี้เป็นหลักวิธีการที่สอง ส่วนวิธีการที่สามนั้น เมื่อท่านมีความจำเป็นจะต้องคิดเรื่องอะไร จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานที่ท่านทำอยู่ก็ตาม ให้ถือว่าการใช้ความคิดนั้นเป็นการพิจารณากรรมฐานทันที ส่วนอย่างในที่นี้บางท่านอาจจะมีความรู้ ในหลักวิชาการแตกต่างกัน บางท่านอาจจะรู้วิศวะไฟฟ้าบางท่านอาจจะรู้ทางวิทยาศาสตร์บางท่านอาจจะรู้ทางกฎหมาย หรือบางท่านอาจจะรู้ทางวิชาอื่นๆ เมื่อท่านจำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องวิชาการของท่าน ยกเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาคิดมาพิจารณาแล้วทำสติตามรู้ไปกับความคิดนั้นๆในทุกโอกาสที่ท่านใช้ความคิด ให้คิดด้วยความมีสติสัมปชัญญะโดยเอาความคิดเป็นอารมณ์ของกรรมฐานทันที ในทำนองนี้จะสามารถทำให้ท่าน มีจิตเป็นสมาธิมีสติสัมปชัญญะ ในเมื่อเราใช้วิชาการนั้นๆมาเป็นอารมณ์ในการคิดเราถือว่าการคิดนั้นคือการปฏิบัติกรรมฐาน เราจะได้สติสัมปชัญญะสนับสนุนกิจการที่เราทำอยู่ในเรื่องของชีวิตประจำวัน เมื่อก่อนนี้เคยมีลูกศิษย์ ไปบวชอยู่ที่วัดเป็นคน ทำงานไฟฟ้า ถ้าเป็นพวกประเภท ช่างเครื่อง ติดตั้งเครื่องเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าต่างๆมีอยู่คราวหนึ่ง เขาไปรับคำสั่งให้ไปติดตั้งเครื่องไฟฟ้าที่จังหวัดอุบลเครื่องนั้นเป็นเครื่องใหม่ ซึ่งเขาเองก็ยังไม่มีความชำนาญเพียงพอ ไปกับเพื่อนกันก็ไปคิดที่จะทำทำแล้วมันก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งเกิดท้อแท้ใจขึ้นมากำลังจะทำรายงานส่งคืนขอช่างคนใหม่ไปทำแต่คนที่เคยไปบวชกับอาตมาที่วัด เขาบอกว่าไหนลองให้ทำสมาธิดูสิ ขอเวลาอีกสักคืนหนึ่ง พอเสร็จแล้วเขาก็เข้าทำสมาธิตามแบบที่เขาเคยฝึกมา พอเกิดจิตสงบลงไปแล้วเกิดภาพนิมิต เกี่ยวกับเครื่องที่เขาไปทำนั้นขึ้นมาในสมาธิ เมื่อเขารู้เห็นอย่างนั้นเขาก็รีบบันทึกเอาไว้ตื่นเช้ามาก็ไปทำทำก็สำเร็จตามที่ต้องการ อันนี้เป็นหลักฐานอันหนึ่งสมาธิที่สนับสนุนกิจการที่ทำอยู่ได้ เมื่อไม่นานมานี้มีนักธุรกิจท่านหนึ่ง ไปหาอาตมาที่วัดไปบอกว่า ผมจะมาขอขึ้นครูกรรมฐานกับพระคุณเจ้า อาตมาก็บอกถามว่าคุณมีอาชีพอะไร เขาบอกว่าเขามีอาชีพในทางประดิษฐ์สิ่งของขาย ไหนลองเล่าดูซิในขณะที่คุณคิดประดิษฐ์สิ่งของอยู่นั่นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาก็เล่าให้ฟังว่าสมมติว่าผมจะสร้างตุ๊กตาสักตัวหนึ่งผมก็คิดว่าควรจะทำศีรษะมันอย่างนั้นทำแขนทำขาส่วนประกอบอย่างนั้นอย่างนั้น พอคิดไปแล้วจิตมันวูบไปพักหนึ่งเกิดความสว่างขึ้นมองเห็นภาพตุ๊กตาที่จะสร้างขึ้น เสร็จแล้วก็ไปทำตามภาพนิมิตที่มองเห็นผลิตออกมาก็เป็นที่ชอบใจของลูกค้า อาตมาก็เลยบอกว่าคนไม่ต้องมาขึ้นครูกรรมฐานกับฉันหรอกคุณเก่งแล้ว ฉันภาวนามาตั้งแต่อายุ14 ปีเดี๋ยวนี้65 ปีแล้วยังประดิษฐ์ของขายอย่างคุณไม่ได้ คนทำกรรมฐานของคุณเรื่อยไป ถ้าคนอยากจะให้กรรมฐานของคุณมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นให้คุณมีศีลห้าซะรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์สะอาด แล้วก็คิดประดิษฐ์สิ่งของของคุณต่อไป แล้วคุณจะรู้ความจริงของธรรมะเอง อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของบุคคลผู้ สามารถทำสมาธิให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตประจำวันได้ ในบรรดาท่านทั้งหลายที่นั่งฟังธรรมอยู่นี้อาตมาขอยืนยันว่าท่านเคยฝึกสมาธิมาแล้ว และได้ใช้สมาธิให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตของตัวเองมาแล้วทุกท่าน ท่านฝึกสมาธิอย่างแท้จริงมาแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ท่านเริ่มเรียนหนังสือตัวแรก แต่ครูผู้สอนหนังสือท่านเขาไม่ได้บอกว่าท่านเขาฝึกสมาธิท่าน แล้วท่านก็ไม่รู้ว่าท่านฝึกสมาธิ แต่แท้ที่จริงมันเป็นการฝึกสมาธิตั้งแต่เริ่มเรียนหนังสือมาทีเดียว เมื่อท่านไม่มีพลังสมาธิเรียนจบปริญญามาได้อย่างไร เมื่อไม่มีสมาธิทำงานใหญ่โตสำเร็จได้อย่างไร เมื่อไม่มีสมาธิปกครองคนหมู่มากได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องใช้สมาธิอย่างหนัก ท่านผู้เก่งในทางไฟฟ้าเนี่ยเก่งสมาธิมาแล้ว แต่ยังไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองได้ฝึกสมาธิและได้ทำสมาธิและได้ใช้สมาธิให้เกิดประโยชน์มาแล้วเพราะไม่มีผู้บอก ทางนี้ก็เห็นจะเป็นว่าเราเข้าใจว่าโลกกับธรรมมันหันหลังให้กัน เราเคยได้ยินพระท่านเทศว่าคดีโลกกับคดีธรรม ในเมื่อเราตีความหมายของคำว่าคดีโลกคดีธรรมไม่แตกเราก็เลยเข้าใจว่าโลกกับธรรมต้องหันหลังให้กัน แต่โดยหลักธรรมชาติของความเป็นจริงแล้วเรื่องของโลกเป็นอารมณ์สิ่งรู้ของจิตเป็นสิ่งระลึกของสติ โลกนี้เองเป็นผู้แสดงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาให้เรารู้ โลกนี้เองเป็นอารมณ์ที่มาแย่จิตใจของเราให้เกิดอารมณ์ความสุขและความทุกข์ โลกนี้แลเป็นฐานที่ตั้งแห่งการฝึกจิต รวมความแล้วว่าการฝึกจิตในเรื่องเกี่ยวกับสมาธิเราอาศัยกายกับใจเป็นหลัก ทำสติระลึกรู้อยู่ในกายเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กำหนดรู้สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นกับกายกับจิตเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน กำหนดทำสติตามรู้การคิดอ่านของตัวเองเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การที่เอาจิตจดจ่อพิจารณาจ้องดู กับอารมณ์ที่เกิดดับอยู่กับจิต และความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตทำอะไรที่มันเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติ เช่นจิตใจที่ใฝ่หาความสุขเรียกว่ากามฉันทนิวรณ์ หรือพยาบาท จิตใจที่คิดขัดตอนผลประโยชน์ในการปฏิบัติ ความลังเลสงสัยในการปฏิบัติว่าจะเอาจริงหรือไม่จริง เราเอาจิตใจจดจ่อพิจารณารู้อยู่อย่างนี้เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อเรากำหนดจิตของเราหลับตากำหนดจิตทับลงไป เราก็รู้ทันทีว่าเรายังมีกายอยู่ สติระลึกรู้อยู่ที่กายก็เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อสติกำหนดรู้สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นที่กายก็เรียกว่าเวทนานุปัสสนา สติตามกำหนดรู้ความคิดอ่านซึ่งเกิดดับอยู่กับจิตเรียกว่าจิตตานุปัสสนา สติกำหนดรู้ความหงุดหงิดงุ่นง่านในการที่จะปฏิบัติหรือการทำงาน เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่ถ้าเรากำหนดเอาอย่างนี้เราจะมองเห็นธรรมได้อย่างง่ายๆแม้ว่าเราอาจจะกำหนดจิตคอยจ้องดูความคิดอ่านที่เกิดขึ้นดับไปอยู่ทุกขณะจิต เมื่อเราเอาความคิดเป็นสิ่งรู้เอาสติระลึกรู้อยู่กับความคิดนั้น จะทำให้สติสัมปชัญญะของเรามีสมรรถภาพมีพลังงานเข้มแข็งขึ้น เพราะโดยธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก ความมั่นใจและสติสัมปชัญญะจะเพิ่มพลังงานขึ้นทุกที เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะดีแล้วเราสามารถที่จะรู้ความเปลี่ยนแปลงของความคิดในแง่อนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะแก่กล้าขึ้นกลายเป็นตัวปัญญาเราสามารถที่จะกำหนดรู้ได้ว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตสิ่งใดที่ทำให้เราพอใจยินดีสิ่งนั้นเป็นอิทธารมณ์ มีแนวโน้มให้เกิดกามตัณหา ถ้าสิ่งใดเกิดขึ้นเราไม่พอใจเป็นอนิถารมณ์มีแนวโน้มให้เกิดวิภวตัณหา ถ้าเราไปยึดความยินดีหรือความยินร้ายทั้งสองอย่างมันก็กลายเป็นภวตัณหา เมื่อจิตของเรามีกามตัณหาภวตัณหาอยู่พร้อมสุขทุกข์ย่อมเกิดขึ้นตามวาระของกิเลสแต่อารมณ์จะอำนวยผลให้ ความสุขและความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับจิตนั่นเองถ้าเรามีสติสัมปชัญญะพร้อมเราสามารถที่จะรู้ได้ว่านี่คือทุกข์อริยสัจที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ อันนี้ถ้าเราทำสติกำหนดตามรู้จิตและอารมณ์ของเราเราจะได้ความรู้ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ เมื่อได้ความรู้ปรากฏเด่นชัดขึ้นมาอย่างนี้ก็เรียกว่าเรารู้ธรรมเห็นธรรมตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอน วันนี้ขอกล่าวบรรยายธรรมะ พอเป็นคติเตือนใจของบรรดาท่านผู้ฟังก็เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติด้วยประการฉนี้ จะมีปัญหาที่มีผู้เขียนถามมา การใช้ธรรมโอสถรักษาโรค ของผู้ปฏิบัติใช้วิธีใด พิจารณาอย่างไร โรคจึงจะหาย การใช้ธรรมโอสถรักษาโรค อันนี้เอาความเป็นจริง ที่เป็นประสบการณ์ที่เกิดกับอาตมาเอง ในสมัยเมื่อระหว่างปีพ.ศ. 2487-88 อาตมาป่วยเป็นวัณโรค การป่วยเป็นวัณโรคในสมัยนั้น ยาหยุกยาที่จะรักษามันไม่ทันสมัยเหมือนอย่างทุกวันนี้ ใครเป็นขึ้นก็คอยแต่ว่าจะต้องตายอย่างเดียว แต่เพราะอาศัยธรรมโอสถเป็นเครื่องรักษาอาตมาจึงรอดพ้นจากความตายมาได้ วิธีปฏิบัติที่ใช้เกี่ยวกับการรักษาโรคนี้ เริ่มต้นด้วยการพิจารณาดูความตาย เพราะในขณะที่จิตมันกำลัง มีความทุรนทุรายเกี่ยวกับเรื่องการเป็นและการตาย และแน่ใจว่าตัวเองจะต้องตาย จิตหนึ่งก็มาคิดว่าก่อนที่จะตายควรจะรู้ก่อนว่าความตายคืออะไร ในวันนั้นอุตส่าห์ตั้งใจพิจารณาดูความตายอยู่ตั้งแต่ 3 ทุ่มจนกระทั่งถึงตี 3การพิจารณาดูความตายก็เพียงแต่ว่านึกว่าเราเนี่ยจะต้องมีความตายเป็นธรรมดาล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เราจะต้องตายแน่ตายแน่ๆแล้วก็อธิบายว่าความตายนั้นมันเป็นอย่างไรความตายคือการขาดสูญสิ้นแห่งชีวิตอินทรีย์ ตายไปแล้วร่างกายมันก็แตกดับสลายตัวไปเป็นดินน้ำลมไฟเท่าที่สติปัญญาพอที่จะพิจารณาได้ พิจารณาอยู่ตั้งแต่ 3 ทุ่มจนกระทั่งถึงตี 3ความสงบนิดหน่อยไม่ได้บังเกิดขึ้นมีแต่ความทุรนทุราย เป็นนั้นว่า สู้ทนต่อความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ เหตุหนึ่งมันก็คิดขึ้นมาว่าควรจะพักผ่อนให้สบายเสียก่อนฝากไว้วันหลังค่อยพิจารณากันใหม่ ทีนี้พอตั้งใจจะพักผ่อนจิตหนึ่งมันก็ผุดขึ้นมาว่ามีอย่างที่ไหนก็นอนตายกันทั้งโลกท่านจะมานั่งตาย มันจะตายได้อย่างไร เอาทางนั้นก็นอนตายสิ ทีนี้พอนอนลงไป ก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องความตายก็กำหนดจิตดูลมหายใจเฉย ทีนี้หนักๆเข้าลมหายใจมันก็ค่อยเบาลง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  เบาลงแล้วในที่สุดมันรู้สึกว่า มี แสงแห่งวิญญาณมันลอยหมุนขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็ย้อนกลับลงมาเพื่อใกล้กับว่า มันจะไปหรือไม่ไปมันยังห่วงหน้าห่วงหลังอยู่ ลองผลสุดท้ายมันก็ถีบตัวขึ้นไปลอยเหนืออยู่เหนือร่างกาย แล้วก็ส่งแสงลงมาดูร่างกาย ส่วนร่างกายนี้ก็ ขึ้นเอิดเน่าเปื่อยผุพังสลายตัวลงไป จนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือ แล้วมันก็เป็นย้อนกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น 3-4 ครั้ง จนกระทั่งรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเมื่อ 2 โมงเช้า 8 นาฬิกา ทีนี้ก่อนที่จะรู้สึกตัวขึ้นมานี่มันมีความคิดอันหนึ่งเกิดขึ้นมาว่านี่หรือคือการตาย แต่แล้วคำตอบมันก็ผุดขึ้นมาว่าใช่แล้ว พอใช่แล้วแสงนั้นมันก็ฟุบลงมาคล้ายๆมาปะทะที่หน้าอกนี่แผ่วๆทีนี้ตอนที่มันมาปะทะในตอนแรกๆนี่ รู้สึกว่ามันมีอาการสู้ซ่าวิ่งไปทั่วร่างกายมันเหมือนกับฉีดยาจนเชื่อมอย่างแรงนั่นแหละ ก็กำหนดจิตตามรู้จนได้สติตั้งใจว่าเรานอนอยู่ในท่าไหนหันศีรษะไปในทางใด เรากำหนดจิตอย่างไรจนกระทั่งแน่ใจว่าเรามีความรู้สึกอย่างแท้จริงแล้ว ตอนที่จะลืมตาขึ้นมามันยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเราตายจริงหรือเปล่า ยกมือสองข้างมาคลำดูหน้าอกก็ยังรู้สึกว่าโอ้ยังอยู่ยังไม่ตายลืมตาขึ้นดูนาฬิกา 2 โมงเช้า ทีนี้หลังจากนั้น โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่มันก็ค่อย ค่อยหายวันหายคืนมาจนกระทั่งบัดนี้ คล้ายๆกับว่าไม่ได้ทานยาอะไรมันก็หายของมันมาเอง อันนี้เป็นประสบการณ์ที่หลวงพ่อได้ประสบมาด้วยตนเอง ทีนี้วิธีการที่จะรักษาโรคให้มันหายหลายมันก็มีหลายๆวิธีการใช้ธรรมโอสถ หนึ่งอาศัยความเชื่อมั่นโดยอาศัยอะไรเป็น สิ่งยึดของจิตให้เหนียวแน่นสักอย่างหนึ่ง จะเป็นพระพุทธรูปหรือครูบาอาจารย์องค์ใดที่เราเชื่อมั่น ว่าท่านอาจจะมี พลังจิตพลังใจพอที่จะช่วยเราได้ เราน้อมจิตน้อมใจน้อมเอาคุณของท่านมาอธิษฐานมันก็ช่วยรักษาให้โรคหาย หรือบางทีเราอาจจะทำสมาธิให้จิตมันสงบสว่างลงไปพอเป็นอุปจารสมาธิ เราเข้าใจว่าโลกของเรามันเป็นอยู่ที่ตรงไหนอย่างไร แล้วก็พยายามส่งกระแสจิตเพ่งไปตรงที่จุดที่มันเป็น ทำบ่อยๆเข้า แล้วโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะหายไป ถ้าหากว่าไม่ใช่โรคกรรมโรคเวรจริงๆสามารถที่จะรักษาด้วยพลังจิตได้ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ใดสามารถทำสมาธิในขั้นอุปจารสมาธิทำจิตให้สงบสว่างแล้วก็ยับยั้งสมาธิอันนี้ไว้ได้นานๆอันนี้มีโอกาสที่จะรักษาโรคของตัวเองกับของผู้อื่นให้หายได้ ถ้าจะช่วยคนอื่นก็กำหนดจิตทำจิตให้สว่างเพ่งกระแสจิตเข้าไปที่ร่างของคนไข้ แล้วไปตรวจดูจิตที่สงบสว่างเนี่ยพอเพ่งไปที่ตรงไหนมันจะมองเห็นส่วนชัดในร่างกายของคนอื่นได้อย่างชัดเจน เมื่อไปมองเห็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นอยู่ที่ไหนพยายามเพ่งกระแสจิตแผ่เมตตาให้ตรงนั้นมากๆแล้วมันก็จะค่อยๆหายไป เหมือนกันก็ไอ้ที่เขาใช้คาถาเสกเป่าอะไรกระดูกแตกกระดูกหักเสกน้ำมันไปทาแล้วก็เป่ามันก็ดูกมันต่อกันได้ อันนี้ก็ใช้พลังสมาธิเหมือนกัน ทีนี้การที่จะใช้พลังสมาธิเพื่อรักษาโรคของตัวเอง ให้หายได้นี่เพียงแต่ทำสมาธิให้จิตมันสงบนิ่งสว่างจิตสงบนิ่งสว่างถ้าสามารถเอาพลังจิตมา มองดูภายในกายของเรานี่ให้เห็นอวัยวะทุกสิ่งทุกส่วนได้ แล้วก็อธิษฐานจิตให้พลังจิตให้ช่วยรักษาโรคให้หายมันก็หายได้ ถ้าไม่ใช่โรคกรรมจริงๆแล้วก็ สามารถจะรักษาให้หายได้ ปัญหาที่สองการพิจารณากายคตา ได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง พิจารณาจากเบื้องต้นจนถึงที่สุดด้วยวิธีใด และจะได้ธรรมะอะไรบ้าง การพิจารณากายคตาสติ กายคตาสติก็บ่งบอกชัดอยู่แล้ว กายเป็นที่ตั้ง ของสติ ในเมื่อเราเอาสติมาระลึกรู้อยู่ที่กาย เพียงแต่นึกว่าผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกตามอาการ32เพียงแต่นึกไปทีละอาการทีละอาการด้วยความแน่ใจ เป็นอุบายทำให้เกิดพลังจิตอย่างหนึ่งคือสติ นาจะเข้าเมื่อเราระลึกอยู่บ่อยๆจิตสามารถที่จะสงบลงเป็นสมาธิได้ สงบลงเป็นสมาธิได้ฌานได้ฌานอะไรต่างดังที่พระคุณเจ้าทั้งหลายท่านเทศน์ ในเมื่อเราตั้งใจระลึกอยู่ในกายคือกายคตาสติเนี่ย แม้จิตจะยังไม่สงบแต่เราจะได้พลังงานทางสติเพิ่มขึ้นทุกที เพราะโดยธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกเขาจะเพิ่มพลังงานขึ้น ทีนี้วิธีเบื้องต้นมันมีอยู่สองวิธี วิธีหนึ่ง ระลึกไปตามอาการ32จนจบ อีกวิธีหนึ่ง ที่ครูบาอาจารย์ทางฝ่ายนี้ท่านนิยมใช้แนะนำลูกศิษย์ให้ทำให้กำหนดจิต เพ่งลงที่หน้าอก กำหนดลอกหนังออก แล้วก็เฉือเนื้อออก นึกให้มันถึงกระดูก นึกย้อนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ จนกระทั่งเกิดความแน่ใจว่ามีกระดูกอยู่ตรงบริเวณหน้าอก แล้วภายหลังก็เพ่งจิตลงที่ตรงนี้ที่หน้าอกแล้วก็นึกบริกรรมภาวนาว่าอัฐิอัฐิหรือกระดูกกระดูกกระดูกจ้องอยู่อย่างนั้น เมื่อจิตสงบลงเป็นสมาธิแล้วเราจะมองเห็นกระดูกบริเวณหน้าอก หรือบางทีอาจจะมองเห็นทั่วทั้งตัวก็ได้ อันนี้เป็นวิธีหนึ่ง และวิธีเบื้องต้นที่สุดก็คือว่า ผมขนและฟันหนังอันนี้เป็นมูลกรรมฐานที่พระอุปัชฌายะทั้งหลายท่านสอนให้กุลบุตรของท่าน รีบเร่งพิจารณาก่อนอื่น เพราะ กรรมฐานห้าผมขนและฟันหนังเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายแห่งความสวยงามและความไม่สวยไม่งาม คนเราผู้ยังมีกิเลสอยู่มันติดกันอยู่ที่ผมขนและฟันหนัง ถ้าว่าสิ่งห้าอย่างนี้มีอันที่คนที่การวิปริตไปใช้สักอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็หมดสวยหมดงามไม่มีใครชอบ เพราะฉะนั้นท่านจึงเร่งให้พิจารณากรรมฐานห้าก่อนอื่น อันนี้ก็จัดอยู่ในหมวดแห่งการเจริญกายคตาสติเหมือนกัน ทีนี้ธรรมะอะไรบ้างที่เราจะได้จากการพิจารณากายคตาสติ ธรรมะที่เราจะพึงได้อย่างเด่นชัดที่สุดก็คือตัวสติ เมื่อได้สติสัมปชัญญะเป็นตัวเด่นชัดขึ้นความมั่นใจคือสมาธิย่อมเกิดขึ้น เมื่อเรามีสมาธิความมั่นใจความปกติของจิตก็บังเกิด เมื่อมีความปกติของจิตปกติตัวนี้เป็นตัวศีละคือความปกติของจิต ในเมื่อจิตมีความเป็นปกติไม่หวั่นไหวต่อสิ่งต่างๆจิตก็อยู่ในอาการสงบนิ่งพร้อมด้วยความมีสติสัมปชัญญะ เมื่อจิตมีศีลคือตัวปกติสัจจะความจริงใจย่อมบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยปีติและความสุขเป็นเครื่องจูงใจให้เกิดความจริงใจ เมื่อมีความจริงใจแล้วจิตอยู่ในอาการสงบนิ่ง ในบางครั้งจิตอาจจะเกิดมีพลังงานเกิดการไหวตัว การไหวตัวพับ อาศัยการที่จิตมีความเป็นปกติย่อมรับรู้สิ่งที่ปรากฏขึ้นด้วยความเป็นปกติสักแต่ว่ารู้สิ่งนั้น คอยจ้องดูอยู่ที่จิตเพียงอย่างเดียวเป็นอาการของสุตตะคือจิตสดับฟังเหตุการณ์อยู่ภายในจิต เมื่อจิตมีการสดับฟังอยู่ภายในจิตอะไรเกิดขึ้นดับไปจิตรู้สักแต่ว่ารู้รู้ด้วยความมีสติปัญญาปัญญาก็เกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้นจิตย่อมรู้แจ้งเห็นจริงตามสภาพความเป็นจริงของสภาวะนั้นๆเมื่อเกิดมีความรู้แจ้งเห็นจริงจิตรู้จริงเห็นจริงยอมรับสภาพความเป็นจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตจิตยอมรับสภาพความเป็นจริง เกิดความรู้คือปัญญาขึ้นมาแล้วเห็นด้วยกับความรู้นั้น เรียกว่าญาณทัศนะ ในเมื่อจิตมีความรู้แล้วก็เห็นด้วยกับความรู้รู้จริงเห็นแจ้งลงไป ปหานะคือจาคะตัวจาคะการสละคืนซึ่งกิเลสย่อมปรากฏขึ้น กลายเป็นปหาสัพพธรรม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่ ในเมื่อผลงานที่มันเกิดขึ้นแล้วตัวปกติคือตัวปกติของจิตนี้ปรากฏอย่างเด่นชัด ในเมื่อตัวปกติปรากฏขึ้นนั่นแหละคือศีลโดยอัตโนมัติเกิดขึ้นในใจของเราแล้ว ในเมื่อเรามีศีลเราก็มีสัตว์มีสัตว์แล้วก็มีสุตะจิตมีสติปัญญาคอยจดจ่อฟังอยู่ภายในจิต อะไรเกิดขึ้นก็รู้อะไรเกิดขึ้นก็รู้รู้สักแต่ว่ารู้รู้แล้วไม่ยึดถือสิ่งนั้น ญาณมัตตายะอาศัยแต่เพียงว่าเป็นสิ่งรู้ ปฏิสติมัตตายะอาศัยแต่เพียงแค่ว่าเป็นเครื่องระลึก รู้แล้วปล่อยวางไปไม่ยึดในสิ่งใดๆเมื่อเป็นเช่นนั้นในเมื่อจิตมีศีละความปกติมีสัจจะความจริงใจ มีสุตะการสดับตรับฟังมีความรู้แจ้งเห็นจริงจาคะการสละคืนซึ่งกิเลสย่อมบังเกิดขึ้น เมื่อปัญญาและจาคะมีพลังเข้มแข็งประกอบด้วยตัวสติเป็นตัวเด่น วิมุตติคือความหลุดพ้นย่อมบังเกิดขึ้นตามขั้นตอน วิคัมพนะวิมุตติข่มกิเลสได้ชั่วขณะหนึ่งสมุเททวิมุตติตัดกิเลสได้โดยเด็ดขาด ตามขั้นในภูมิของจิตที่จะพึงอำนวยให้ อันนี้เราจะได้ธรรมะอย่างนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเด่นชัดที่สุดก็คือตัวสติ การเจริญคัจฉายคตาเนี่ยได้สติ เป็นหลัก เมื่อได้สติแล้วสติตัวนี้มีพลังงานแล้วสามารถที่จะปฏิวัติจิตให้เกิดภูมิความรู้และภูมิธรรมได้โดยเองโดยอัตโนมัติ การพิจารณาขันธ์ห้าพิจารณาอย่างไร การล้างสัญญาเดิม ที่ติดมากับจิต จะล้างได้อย่างไร การพิจารณาขันธ์ห้า โดยขั้นแห่งปฏิปทา คือการภาคปฏิบัติ เราใช้การพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามสัญญาที่เราเรียนมาก่อน เอาความรู้ที่เราเรียนเราจำมาได้โดยสัญญาพิจารณาจนมันเกิดความคล่องตัว เช่นเราจะพิจารณาว่ารูปนี้มันไม่เที่ยงไม่เที่ยงเพราะอะไร ในเมื่อได้คำตอบแล้วเพราะอะไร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 ไปจนกระทั่งเราหมดคำตอบ แล้วก็หมดคำถาม พิจารณาย้อนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาสร้าง ความเป็นไปของจิตให้เกิดความคล่องตัวจนกระทั่งจิตมันสามารถพิจารณาขันธ์ห้าเองโดยอัตโนมัติ อันนี้คือวิธีการพิจารณาขันธ์ห้า เพียงแต่ว่ารู้อยู่ที่จิตอย่างเดียวก็จะรู้ขันธ์ห้าครบทั้งหมด หนึ่งรู้ว่าเรามีกาย คือมีรูป ในเมื่อมีกายก็ยังมีเวทนา เมื่อมีกายก็ยังมีสัญญา เมื่อมีกายก็ยังต้องมีสังขาร เมื่อมีกายต้องมีวิญญาณ เพราะกิริยาอาการแห่งการปรุงแต่งและสิ่งรู้ทั้งหลายเนี่ยลำพังแต่จิตอันเดียวเนี่ยเขาเพียงแต่รู้อยู่เท่านั้น แต่ถ้าเมื่อมีกายแล้วเขาจะปรุงแต่งให้เป็นไปต่างๆตามกิเลสและอารมณ์ของเขา